เก็บตกเศรษฐกิจช่วงเที่ยงนี้ขอเริ่มต้นด้วยปัญหาราคายาง ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามาตรการล่าสุดจากอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้พูดถึงภาพรวมณตอนนี้ แม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยสามารถผลิตยางพาราแล้วส่งออกสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลองจับตากันให้ดีนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าราคายางที่มีการผันผวนตลอด แล้วที่สำคัญก็คือการลังการผลิตก็ล้นออกมาเรื่อยๆ คราวนี้จะต้องทำอย่างไร และแน่นอนว่าอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็เลยต้องออก สี่ มาตรการใหม่ แม้ว่าจะเป็นมาตรการที่ดูเหมือนค่อนข้างเป็นรูปธรรมนะครับ แต่ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมสร้างมูลค่าเพิ่ม รวมถึงการรักษาความเป็นผู้นำด้านการผลิตรวมไปถึงการส่งออกให้ได้ แต่พอไปถามถึงภาพรวมของยางธรรมชาติณตอนนี้ อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคุณอาทิตย์วุฒิคโร บอกเอาไว้นะครับว่าปีที่แล้วครับไทยผลิตยางพาราได้กว่า สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัน พอเอาไปส่งออกคิดเป็นตัวเลขอยู่ถึง สามล้านหกแสนหกหมื่น ตัน แต่พอไปเปรียบเทียบกับประเทศคู่ค้าอย่างอินโดนีเซีย ปรากฏว่าผลิตได้ สองล้านเจ็ดแสน ตัน รวมไปถึงมาเลเซียมองต่อกันไป พบว่าผลิตได้ถึง แปดแสน ตันเท่านั้นเองพอในปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับถึงตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน ไทยเราผลิตยางพาราได้ประมาณ สองล้านหนึ่งแสน ตัน จากพื้นที่ปลูกยางทั่วประเทศทั้งหมดคือ ยี่สิบสอง ล้านไร่นะครับ ถ้าคิดตัวเลขคร่าวๆสำหรับการส่งออกโดยรวมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับแต่พอไปดูความผันผวนรวมถึงผลผลิตที่ล้นตลาดเหลือเกิน ก็เลยมีผลกระทบจากปัจจัยที่มาจากภายนอก นั่นคือสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว การขยายตัวด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศคู่ค้า อย่างที่จีนก็คงทราบกันดีนะครับว่าที่จีนเนี่ยเขาหันมาปลูกยางเองเพื่อป้องเข้าโรงงานภายในประเทศของเขาซะมากกว่าครับส่วนปัจจัยภายในประเทศมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง ผลผลิตต่อไร่รวมถึงปริมาณน้ำยางที่มีสัดส่วนไม่แน่นอน รวมถึงคุณภาพของยางดิบ และพื้นที่เพาะปลูกที่สุ่มเสี่ยงต่อภาวะน้ำท่วมด้วยนะครับ ก็เลยส่งผลให้ราคายางในปัจจุบันลดเหลือกิโลกรัมละประมาณ สี่สิบสี่ บาทเท่านั้น จากที่เคยสูงสุดถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบส่งผลกระทบต่อรายได้ของเกษตรกรและภาคอุตสาหกรรมการผลิตรวมถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาพรวม คราวนี้มาดูมาตรการล่าสุด สี่ กลยุทธ์ที่ว่าไว้นี้เขามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือการเน้นแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ ถามว่าทำไปทำอะไรก็คือยางล้อรถเอาไปทำถุงมือยาง ถุงยางอนามัยลูกโป่งรวมถึงกลุ่มแปรรูปจากไม้ยางพาราด้วย ไม่น่าเชื่อว่าของเล่นไม้และไม้ปาเก้ก็ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานสินค้ายางพาราของไทยสู่สากลได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างต่อมาครับคือระยะยาวครับมองต่อไปอนาคตนี้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจะพยายามผลักดันนั่นคือการเพิ่มมูลค่ามุ่งส่งเสริมให้มีการวิจัยพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ให้มากขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างรากฐานนำไปสู่ความสำคัญในการสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยอย่างต่อมาครับคือการส่งเสริมการใช้น้ำยางดิบเพื่อเอาไปแปรรูปยางเพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพและมีศักยภาพในการใช้น้ำยางเป็นจำนวนมากอย่างผลิตภัณฑ์ยางที่ใช้ในวิศวกรรมการก่อสร้างและชลประทานด้วยนะครับสุดท้ายคือการสร้างเครือข่ายธุรกิจระหว่างกลุ่มสหกรณ์ผู้ผลิตน้ำยางไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรวมถึงหน่วยงานวิจัยด้วยก็เอาไปดำเนินงานให้ตามความต้องการของผู้ประกอบการและเขาก็จะนำไปสามารถต่อยอดในภาคอุตสาหกรรมต่อไปได้ที่สำคัญสุดท้ายก็คือภาครัฐและเอกชนจะต้องร่วมมือกันพัฒนาบุคลากรด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในประเทศคู่ค้ายางอย่างที่มาเลอินโดรวมทั้งแม้กระทั่งสิงคโปร์นั่นเองนะครับ